เขตไม่ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปพิชิตยอดเขาหลวงกันนะคะ ที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ เป็นเขาที่เราเห็นทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆบ้านเราเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราจะรอดหรือเราจะร่วง
สวัสดีค่ะทุกคนเราอยู่ที่นี่ตั้งแต่ตี 5:30นะคะ จนตอนนี้จะเช้าแล้วค่ะ เรายังไม่ได้คิวเลยค่ะ กว่าเราจะได้ออกเดินทางเนี่ยก็ปาไป 7:30แล้วค่ะ แต่ถือว่ายังไม่สายนะคะ เพราะว่าข้างหลังเราเนี่ยยังมีคนอีกเพียบเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมสัมภาระเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วค่ะ ก่อนออกเดินทางนะคะ ตามธรรมเนียมก็ขอถ่ายรูปกับป้ายสักนิดนึงนะคะ ระยะทางพิชิตยอดเขาหลวงจากที่ทำการอุทยานไปจนถึงยอดเขาเนี่ยมีระยะทางประมาณ 3.7 กิโลเมตรค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีระยะสั้นนะคะ ดูไม่ค่อยสูงเลย แต่นักเดินป่าหลายคนเนี่ยก็ได้ให้ฉายาเขาหลวงว่าเป็นภูเขาปราบเซียนเลยนะคะ เพราะว่าการเดินขึ้นสู่ยอดเขาเนี่ยต้องเดินด้วยความชันหลายช่วงเลยค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าแบบเดินแบบค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยเราจะใช้เวลาเดินทั้งหมด 6 ชั่วโมงด้วยกันค่ะ เรื่องสัมภาระเนี่ยถ้าหากว่าคิดว่าแบกไม่ไหวแน่ๆนะคะ สามารถจ้างลูกหาบได้นะคะ คิดเป็นกิโลละ 25 บาทค่ะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาขึ้นราคาหรือยังนะคะ เพราะว่าเราไปมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ ส่วนตัวเราเนี่ยแบกไปเองเลยจ้า 10 โลเบาๆระยะทางช่วงแรกๆเนี่ยจะชันแค่นิดๆนะคะ สักพักค่ะ 45 องศาแล้วค่ะ 45 องศามาแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ
มาเขาหลวงทำอะไรครับ
มาทำไมไม่รู้อยากกลับบ้าน
ยังไม่ถึงโลแรกเลย
เมื่อไหร่จะถึง
บรรยากาศวันนี้ค่อนข้างครื้นเครงเลยนะคะ คนเยอะมาก ไม่ต้องกลัวเหงาเลยค่ะ ไปจุดไหนก็มีเพื่อนคุยค่ะ แล้วแต่ละคนเนี่ยใจสู้มากเลยนะคะ รวมไปถึงเราด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะพักบ่อยไปนิดนึง เหนื่อยๆแบบนี้น้ำวิตามินช่วยได้เยอะค่ะ สดชื่นกว่าทานน้ำเปล่าอย่าลืมพกมานะคะ
สภาพ
เส้นทางเนี่ยจะมีแต่ชันขึ้น ชันขึ้น และชันขึ้นเรื่อยๆเท่านั้นนะคะ อย่าหวังที่จะหาทางราบค่ะ ไม่มีค่ะ ถามว่าเราเหนื่อยแค่ไหนเนี่ยให้ดูจากเหงื่อที่มันหยดลงมานะคะ คือตอนนี้เนี่ยเหงื่อท่วมแผ่นหลังแล้วค่ะ จนลามมาที่ก้นแล้วค่ะ ชาดาในที่สุดเราก็ถึงจุดชมวิวแล้วค่ะ จุดนี้เป็นจุดที่ 3 นะคะ เราผ่านมาทั้งหมด 2 จุดแล้ว ก็คือจุดแรกคือประดู่ใหญ่ จุดที่ 2 คือมอี6และจุดที่ 3 คือจุดชมวิวนะคะ จากจุดชมวิวก็จะไปต่อที่ตะเคียนคู่ค่ะ
ตะเคียนคู่ อุ้ยเราอยู่นู่นแล้วอีกนิดเดียวเอง1 2 3 4 5 6 อีก6แม่กลับบ้านแม่กลับบ้าน เมื่อไหร่จะถึง
โอ้ คงอีกหลายเมื่อ
เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องไปต่อนะคะ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน นั่นชนไปเลย จุดนี้เราจำไม่ได้แล้วนะคะ ว่ามันอยู่ตรงไหน แต่เขาให้เหมือนแบบต้องก้มเนาะ คือเราไม่มีแรงที่จะก้มแล้วค่ะ คลานไปเท่านั้น
จะวิ่งแล้วนะ ตามไม่ทันนะ
วิ่งทิปไปก่อนนะคะ เอาแรงที่ไหนมาวิ่งก่อน แค่เดินยังจะยกขาไม่ไหวเลยค่ะทุกคน แล้วดูเดินขวางทางคนอื่นด้วยค่ะ เราไปต่อไม่ไหวแล้วนะคะ ก็เลยพักทานข้าวกลางทางนะคะ ตรงนี้ก็จำไม่ได้แล้วว่าพักตรงไหนน่าจะได้ประมาณครึ่งทางแล้วนะคะ กินข้าวเสร็จก็ค่อยไปต่อค่ะ
เหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
เท่าไหร่เต็มร้อยให้เท่าไหร่
เต็มร้อยให้พัน
<laughs> เข็ดไหม
เข็ดไม่ไปแล้ว เข็ดมาก
ที่เห็นเราสภาพนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเดินมาทั้งหมด 3.5 กิโลเมตรแล้วค่ะ อีกแค่ 200 เมตรเท่านั้นค่ะ 200 เมตรสุดท้ายเรานึกว่าจะชิลๆสบายๆนะคะ แต่เปล่าเลยค่ะ ตรงนี้ล่ะค่ะ คือมัน สุดๆมากค่ะทุกคน ทุกคนลองสังเกตสภาพแต่ละคนนะคะ คือขานี่ล้ากันมากนะคะ แต่มันก็ต้องไปให้สุดนะคะ มันอีกแค่เอื้อมมือเดียวเท่านั้นค่ะ
เย้ถึงแล้ว
สุดท้ายเราก็ทำได้นะคะ เราคือผู้พิชิตเขาหลวง
ตอนนี้เราถึงข้างบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือจุดกางเต็นท์ด้านบนนะคะสำหรับใครที่เอาเต็นท์ของอุทยานเนี่ยเขาก็จะกางไว้ให้แบบนี้นะคะ ไม่ต้องแบกขึ้นมานะคะ ส่วนคนที่นำเต็นท์มาเองเนี่ย ก็ต้องหาที่กางนะคะ เดี๋ยวตรงนู้นเราจะไปกางเต็นท์ตรงนู้น เหนื่อยมาก
เราเลือกกางเต็นท์อยู่ด้านบนสุดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวจากจุดกางเต็นท์ของเรา ข้อดีของตรงนี้ก็คือมีร่มไม้นะคะ แล้วก็ห่างไกลผู้คนด้วย ข้อเสียก็คือไกลจากห้องน้ำนิดนึงค่ะ กางเต็นท์เสร็จแล้วเราของีบแป๊บนึงนะคะ พอตกเย็นเราก็มาดูพระอาทิตย์ตกที่ยอดเขาเจดีย์ค่ะ วิวพระอาทิตย์ตกตรงนี้เนี่ยสวยไม่แพ้ที่อื่นๆเลยนะคะ มีคุณป้าคนหนึ่งค่ะบอกกับเราว่าวิวพระอาทิตย์ตกที่ภูเขาเนี่ยละเมียดละไมกว่ามันตกที่ทะเล ซึ่งเราเห็นด้วยกับเขามากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 5:00 นนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปที่ผานารายณ์เพื่อที่ไปชมพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะ รางวัลของนกที่ตื่นเช้าก็คือได้เลือกจุดชมวิวก่อนใครค่ะ วิวที่เราได้เนี่ยคุ้มค่ากับการรอคอย 2 ชั่วโมงเต็มๆค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นนะคะ มันสวยมากๆค่ะ แสงของพระอาทิตย์เนี่ยค่อยๆโผล่ขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะคะ สีเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยค่ะ ยิ่งพระอาทิตย์ใกล้โผล่พ้นขอบฟ้าขึ้นมาเนี่ย แสงมันก็จะกลายเป็นสีส้มๆแบบนี้เลยค่ะ และในที่สุดค่ะเจ้าก้อนโมจิสีส้มก็โผล่ขึ้นมาให้เราชมความสวยงามแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินลงจากผานารายณ์ เพื่อที่จะไปกินข้าว หลังจากที่เราพักผ่อนกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ คือตรงลานกลางเต็นท์ของเราเนี่ยมันจะมีทางให้ขึ้นไปนะคะ จะมีทั้งหมด 3 ยอดตามนี้เลยนะคะ เราจะค่อยๆไล่ไปทีละเขาเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันว่ามีอะไรบ้าง
หลังจากที่เราได้นอนพัก1คืนเนี่ยตอนนี้ก็มีแรงเดินเต็มที่แล้วค่ะ ได้เวลาชมความสวยงามของเขาทั้ง3ลูกแล้วค่ะ เส้นทางการเดินเนี่ยไม่ได้ยากเหมือนตอนที่เราขึ้นมานะคะ ตอนนี้ชิลแล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ เขาแรกของเรานะคะ ก็คือเขาพระเจดีย์นั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะมีจุดชมวิว ชมพระอาทิตย์ตกด้วยนะคะ คือเรามาชมพระอาทิตย์ตกเมื่อวานแล้วนะคะ ที่จุดนี้แหละนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถนั่งชมพระอาทิตย์ตกได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ขี้เกียจเดินขึ้นไปข้างบนยอดนู้นนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปยอดนู้นนะคะ ยอดนู้นก่อนนั่นคือเขาภูกา แล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปต่ออีกยอดนึงก็คือลูกนี้นะคะ คือเขาพระแม่ย่ากันนะคะ เราเดินมาประมาณ 400 เมตรแล้วนะคะ เราก็จะเจอกับป้ายนะคะ ให้เราเลือกเอาเลยว่าเราจะไปทางไหนนะคะ ถ้าไปทางนี้เนี่ยเราก็ไปภูกา ถ้าไปทางนี้เนี่ยก็จะไปแม่ย่า คือมันไม่ไกลเลยนะคะ แค่ 240 เมตรเอง แต่ทางนี้เนี่ยก็คือทางที่เรามากลับไปเขาเจดีย์เมื่อสักครู่นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปภูกาก่อนนะคะ ไปทานข้าวข้างบนเลย แล้วพอชมวิวเสร็จเราก็กลับลงมาที่นี่นะคะ ที่เดิม แล้วเราค่อยไปแม่ย่ากันอีกรอบหนึ่งค่ะ
จุดนี้นะคะเป็นวิวสวยๆจากเขาภูกาเองค่ะ วันนี้ท้องฟ้าเปิดเห็นวิวด้านล่างชัดเจนมากเลยค่ะ เขาภูกานะคะมีความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ย 1,200 เมตรค่ะ แล้วถ้าเราเดินไปอีกด้านหนึ่งของเขาเนี่ย เราก็จะเจอกับเจดีย์ตั้งอยู่ตรงนี้ค่ะ จากยอดเขาภูกาไปยอดเขาพระแม่ย่านะคะ เราก็ต้องเดินกลับทางเดิม แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายตรงทางแยกตามที่บอกเมื่อสักครู่เลยนะคะ
ถึงแล้วค่ะที่นี่นะคะ เขาพระแม่ย่าค่ะ คือเขาทุกเขาเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันเลยนะคะ ก็คือเป็นวิวภูเขาแล้วก็จะมีเป็นก้อนหินยื่นออกไปให้เราชมวิวนะคะ ไม่ค่อยมีความแตกต่างกันมากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็สวยทุกเขาเลยนะคะ
จุดนี้นะคะคือมุมไฮไลท์ของเขาพระแม่ย่าค่ะ เราชอบมุมนี้มากเลยนะคะ มันสวยมากๆค่ะ ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะมาถ่ายรูปกันจุดตรงนี้นะคะ แล้วก็หาที่นั่งดูพระอาทิตย์ตกดินกันค่ะ ระหว่างทางเดินกลับค่ะ เราก็จะเดินผ่านลานจอดเฮลิคอปเตอร์ด้วยค่ะ พอดื่มด่ำชื่นชมวิวจากด้านบนเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เดินลงมาข้างล่างค่ะ เพื่อที่จะเดินทางกลับค่ะ จริงๆแล้วทริปนี้เนี่ยเราใช้เวลาแค่ 2 วัน 1 คืนก็น่าจะเพียงพอนะคะ แต่เนื่องจากเรากลัวเราไม่ไหวค่ะ เพราะว่าต้องเดินเที่ยวชมหลายๆเขาเลย ก็เลยเลือกที่จะอยู่ 3 วัน 2 คืนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทดสอบความแข็งแรงของขาของตัวเองที่เขาหลวงสุโขทัยนะคะ ก่อนลงก็อย่าลืมแบกขยะของตัวเองลงมาด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ